นักธุรกิจพันล้านกับลิเกหางแถวช่างกล้าแซะเขา กูขำหนักมาก ชีวิตบักล่า ประสบความสำเร็จได้เศษหนึ่งของเขาหรือยัง คำพูดของบักล่า มีค่ากี่บาท นักธุรกิจพันล้าน เขายังบอกอยู่ว่า เอาเวลาเขียนเรียงความ ไปทำร้อยแปดโปรเจกต์ให้มันสำเร็จสักอย่างก่อนเถอะ บ้านน้ำลายเกิน ทำงานไม่เป็นเหรอวะ กูงง เสียงในหัว บักล่าเนี่ย เขียนแต่คำคมนะคะ วันวันๆเนี่ย ไม่ทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างเลย สั้นๆได้ใจความ ทุกธุรกิจ คนนี้เขาปังหมด ส่วนบักล่า หนึ่งเรียงความเป็นร้อยบรรทัด ความหมายอะไรเอ่ย ร้อยธุรกิจมีแต่น้ำลายไปวันๆ ในหัวไม่มีอะไร ส่วนหัวเรียงความไปทางเชียงใหม่ ส่วนท้ายเรียงความไปทางตอนใต้ รวมแล้วคือจะไปทางไหน หาตรงหลุมไม่เจอ เอาดีๆ ชาวเกาะไม่ได้แค่ชื่อขอบกะทิ ไม่ไปเขียนนิยายในเว็บเนาะสมบัติสำนวนเยอะจริงๆ เขียนบทลิเก แต่ไม่มีคนดู ไม่มีงานนะจ๊ะ น่าสงสาร มันลืมคิดว่าท่องบทลิเกดี แต่คำพูด ความเป็นจริง ไม่มีเลย ทำไม่ได้ น้ำลาย ถุยน้ำลายขึ้นฟ้า หล่นลงมาใส่หน้ามันเอง เขาไปถึงต่างประเทศ ต่างโลก ต่างแดนกันหมดแล้วจ้า ยังอยู่โรงลิเกอีกเหรอจ้า กี่โปรเจกต์ก็เงียบ เกาะกระแสชาวบ้านดีกว่า ไม่มีงานการทำจริงๆ นี่แหละเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ความสามารถความสำเร็จเทียบเขาไม่ติดเลย แม้แต่ขี้เล็บยังมาปากดี ทำตัวเป็นชาวเกาะไปวันๆ เขาไม่รู้จักนักธุรกิจระดับพันล้านหรอกค่ะ เมียไม่สามารถพาเข้าสังคมระดับนั้นได้ ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ เมียเขาไม่สามารถพาเข้าสังคมนักธุรกิจระดับพันล้าน เขายังอยู่ระดับรากหญ้าอยู่เลย บักล่า ผู้ชนะเรียงความ ไม่มีใครชนะ เรื่องนี้หรอกค่ะ เขาเป็นผู้บริหาร เขาไม่ใช่เด็กน้อยร้อยคำพูด เลี่ยงความ ไปจากการทำงาน เขาทำงานทำโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ เขาไม่ใช่ลิเก ที่จะมานั่งเรียงความอยู่นะคะ ถ้าอยากนั่งเรียงความ ต้องเรียงความต่อไปค่ะ ไม่มีใครอยากไปเรียงความด้วยหรอกนะคะ ถ้าเรียงแล้ว ธุรกิจมันไม่สำเร็จ ไม่มีใครทำตามแน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ใครล่ะจะอยากเข้าใกล้ ทำอะไรโปรเจกต์อะไรก็ไม่สำเร็จสักโปรเจกต์ บักล่า เอาเวลาเขียนเรียงความ ไปนั่งทำโปรเจกต์ดีกว่านะ นักธุรกิจพันล้านเขาก็สอนอยู่ เจ้าของจังหวัดขอนแก่น มึงไม่รู้เหรอคะลิเก เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทั่วจังหวัดขอนแก่น เจ้าของร้านอาหารบานิส เจ้าของฟิตเนส เจ้าของโรงพยาบาลศัลยกรรมแห่งแรกในภาคอีสาน เจ้าของวงหมอลำอีสานนครศิลป์น่าเออเออ ไม่ได้เสียเซี่ยวเขาหรอกค่ะ เพิ่มเติม ร้านหมูกระทะที่ใหญ่ที่สุด และจะทำโรงแรมในเร็วๆนี้ ถือหุ้นอีกหลายบริษัท มันไม่ดูหนังหน้าตัวมันเองเลยเนาะ มันไปเป็นปิ่งแท้ๆ มันยังกล้าไปพูดให้คนโน้นคนนี้ ช่างไม่มีน้ำยาจริงๆ อย่างน้อยๆ ยังพิมพ์ให้มีความหมายในมุมของตัวเอง ในมุมของตัวเองคนเดียว แต่แซะคนอื่นไปทั่ว แบบนี้ก็ไม่เอา ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม เล่นเกิดเบอร์ ชีวิตตัวเองยังไม่รอด ถ้าไม่ใช้วิธีมาเกาะคนอยู่ลำบาก มันก็เลยต้องเกาะอยู่ตลอดเวลา ความคิดน้อยๆ มันทำอะไรได้บ้าง เกาะหนึบจริงๆ ไม่มีทางปล่อย เพราะหวังผลประโยชน์ ยังมีอีกเยอะ ไม่หมดง่ายๆหรอก บอสโน้ต ก็ยังไม่ชอบ บักหน้าเออ ยังมีหน้ามาเล่นสมบัติสำนวน มันดูพยายามดูตลก เลิกเถอะ ให้มันเขียนเรียงความ ไปประกวดโครงงานภาษาไทย ในวันสุนทรภู่ ดูซิมันจะชนะไหม ถ้าคิดว่าเขาไม่มีราคา แต่ทำไมเขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จ เป็นร้อยเป็นพันธุรกิจ หันมามองตัวเอง ทำได้กี่ธุรกิจ เห็นมีแต่เกาะ ผู้หญิงกินไปวันๆ สมองม้าปัญญาควาย หาแดกไม่เป็น ใช้ไอ้อ่าง นำพาชีวิตตลอด หน้าก็เออ เหมือนเด็กพิเศษเลยนะ ไม่มีราคา เพราะคนอย่างบอสโน้ตประเมินค่าไม่ได้ ต่างจากคน ผิดกับไม่มีราคา ราคาน้อยมาก ยี่เก มันก็ทำได้แค่เขียนเรียงความ ถ้าทำงานอย่างอื่น มันก็ทำไม่ได้แล้ว งานอย่างเดียวที่มันทำได้คืองานเกาะ ช่างไม่อาย ไม่อายปากตัวเอง ตัวเองทำได้ อย่างเขาพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน เทียบเขาไม่ได้เลย อยากจะเป็นแฝดเขาอีกสินะ ว่าคนอื่นแบบไหนให้เข้าตัวเอง เปลี่ยนเถอะไมค์ทองคำ ไปทำอย่างอื่นแทนเธอ สมกันจริงๆ ฉันไม่เคยเจอใครที่เหมาะสมกันขนาดนี้ อย่างกับผีเน่ากับโลงผุจริงๆ ทำธุรกิจอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง คนเป็นผัว มีแต่พ่นน้ำลาย ไม่สร้างงานสร้างการ ไม่ทำอาชีพอันใด นอกจากพ่นน้ำลายไปวันๆ ปากดี ทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนเขา ไม่ได้ขี้เล็บเขาเลย ไปเขียนเรียงความต่อไป เขียนให้กระดาษหมดโรงงาน บักล่าก็ไม่ได้ครึ่งเขา อยู่เฉยๆ ถ้าชอบด่าก็ให้ด่า เสียงในหัว ตัวเองนั่นแหละ ตัวเองด่าตัวเอง ออกมา มีแต่น้ำลายฟูมปาก แบบนี้มันจะทำโปรเจกต์สำเร็จกี่โมงคะ สมควรที่บอสโนตจัดหนัก จะคิดได้กี่โมง แถไปเรื่อย ขนาดรองเท้าบอสโนตยังไม่คู่ควรเลย หนุ่มน้อย ร้อยโปรเจกต์ ยังไม่มีปัญญาซื้อรองเท้าใส่เท่าเขาเลย อย่าว่าเขาเลยค่ะบอสโนตเขาสร้างห้องอัดเสียง เอาไว้ร้องเพลง หลังใหญ่มาก เสร็จไปหนึ่งโปรเจกต์ ส่วนงานวงไม่แน่ใจ มีคนจ้างหรือยัง ฟุตบอลกระชับมิตร อยากคอมเมนต์แรงๆ ก็เงินในกระเป๋ามีน้อย ก็เอาตามที่บอสโนตพูดเลยแล้วกัน สองคนมีดีต่างกัน บอสโนตมีดีประสบการณ์ในการหาเงินจนรวย แต่อีกคนก็มีดีเช่นกัน คือการเกาะเมียกิน แล้วทั้งสองครั้ง ในชีวิต เกาะเพื่อให้มีชีวิต ที่รอดตลอดไป มีดีต่างกันไหมล่ะคะทำโปรเจกต์อะไรก็ไม่ได้ จะเอาอะไรไปเปรียบเทียบกับบอสโนตเขาขยันสร้างขยันหา จนเขารวยแบบทุกวันนี้ ไอคนนี้โพสต์แต่ละอย่าง ตามหลังเขาตลอด ผู้หญิงก็ยังอวยไม่หยุด ให้มันสำเร็จสักโปรเจกต์ก่อน คอยดูมันอวยหนักกว่านี้